โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาคนเดียวแหมมันไปนอนกันหมดละคือก็สมควรนอนแหละพวกมันอะคือตอนนี้ก็เวลาจะตี 4แหมคือมาอยู่กับ map คล้ายๆแนว Identity V แนว Dead by Daylight อะไรนะครับ ปั่นเครื่องแล้วก็หนีฆาตกร ดูโอ้โหมันปาร์ตี้อะไรกันวะเนี่ย เพื่อนทำอะไรกันเพื่อนเขาเล่นได้เพื่อนแหม ฆาตกรอยู่อย่างนี้หน้ามาครับ หน้าฟันฆาตกรมากครับ โดนโดนโดน เอาเราต่อเลยปะเนี่ยฆาตกรเอาเราต่อเลยปะเนี่ยเนี่ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ปุ๊บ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 ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อน เฮ้ย เอาดีๆ กูวิ่งละไอ้เหี้ยเอ้ย อย่ากินไก่ งำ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 ยำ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 เพิ่มเลือดก่อนนะครับ มาดิ พร้อมบุกเสมอ ผู้เล่นเพื่อนผู้เล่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 น การหายใจแทบแย่แม่ อยู่ไหน เอ้ย อยู่ข้างหลังกูดิ ไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไอ้วันไอ้วัน ต้องช่วยเพื่อนละ เพื่อนไปเพื่อนเพื่อนไม่มากูเพื่อน ฟันฟันฟันไปแล้วจ้าไปแล้วจ้านายจ้าไปแล้วจ้านายจ้า เอางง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 งแหม ใครไม่ไปผมไปครับใครไม่ไปผมไปนะครับผมบอกเลย เสียงเปิดเลยแต่ตอนนี้คือเสียง มาดิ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  มาดิเอางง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 งมาดิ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้ทันมันรู้ทันมันรู้ทัน เนี่ย ขออนุญาตแอคเลยละกัน แหม <laughs> อยากได้ skin นะ อยากได้ skin ของตัวเราอ่ะ โอ้ยอยากได้ skin โอ้ยมี skin โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห100,000โอ้ย 3,000 มีอะไรน่าสนน่าสนบ้าง สตีฟเอ้ย Y2K เอ้ย Y2 พันเอ้ย Y2 อะไรวะเนี่ย ไหนขอชิมเบิ่งขอเยี่ยมเบิ่ง อยากได้อันเนี้ย 3,000 บาทเก็บเลยละกันไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ก็มีอยู่400เนี่ยไอ้เหี้ย ซื้อก็เปลืองตังค์คลิปโอ้โหตัวเดิมเลยตัวนี้ กูตายแน่ๆกูตายแน่ๆ ไอ้คนเดิมเลยคือผมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ไอ้เหี้ย ไอ้คนนี้อย่างโหด แต่ก็นะ ก็ไม่ได้อะไรผมมากหรอกพูดตรงๆเลยแหมขี้โม้ติดโม้อีกแล้วติดโม้อีกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็หมั่นไส้แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เราตอนนี้เราจริงเลยนะ นี่ไง เรามาแก้ฟุก IQ 200 แบบ คือ200 200 200 200 200 200 200 200 200บละ200บละ200บละฟันไม่โดนดิไม่โดนดิ โอ้ยฟันไม่โดนขอโทษขอโทษขอโทษยำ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  ไปแล้ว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 ไม่โดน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 จุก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  เงียบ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 ไม่เราไม่เห็นมันมันก็ไม่เห็นเราครับผม แม่สุดที่ใช้ได้วะ โอเคไปแล้วซ่อมไฟต่อ นี่เราเต็มร้อยแล้วนะคือตัวนี้เอามาจุกโดยเฉพาะนะครับ เอ้ย แหมไม่เป็นไร อย่าลืมว่า IQ เราเท่าไหร่200 200มิลลิลิตรคือเอาง่ายๆคือไม่ทั่วสมองมิลลิลิตร มันก็พูดเล่นก็มี IQ เท่ากัน มั้งไอ้เหี้ยกูมั้งเลย นี่ไงอีกหนึ่งเครื่องเพื่อน สู้ไว้ บอกตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ยสู้ๆเนี่ย slow motion อีกแล้ว โอ้กูไม่น่ามาหามึงเลยกูไม่น่ามาหามึงเลย กูไม่น่ามาหามึงเลย เพื่อนมึงโดนมึงตายแน่ๆเพื่อน พอมึงจะตายแล้วกูก็ bye bye ละ กู bye bye ละเพื่อน ไว้เจอกัน ในชาติต้องการ กูไปแล้วโอ้หลังตันโอ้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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นไว้ฟุกใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้อีกหนึ่งเครื่องอยู่ไหน หาต้องหาต้องหาอย่างเดียวแล้วตอนเดียว ฉันต้องหาอีกหนึ่งเครื่อง อยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้ยกูไม่น่ามาทางนี้เลยกูไปแล้ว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 ไปเร็ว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  ชิบหายแล้วไงกูได้ยินเสียง ปุ๊บหลบดิจิตอล มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิกูกินไก่เพื่อจุกต่อ จะดักกูจะดักกูมันจะดักกูไม่เป็นไรกูกินไก่ไปแล้วกูกินไก่ไปแล้วไก่กูไม่มีผลไก่กูไม่มีผลที่อะไรเลยชิบหายแล้วเพื่อนกูตายแน่ๆเพื่อนบ๊ายบาย ลาก่อนโลกนี้กูไม่น่าโมไว้เยอะ แต่มึงดู step กูไว้นะดู step กูไว้นะ กูอะฟุกนักจุกโอ้โห โอ้โห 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 มึงยังตามมาทัน ไอ้เหี้ยตามึงดีเกินสัตว์เอ้ยอีกนิดเดียวแล้ว ก็เป็นไก่กูบินได้ นี่จริงกูโยงผิดไว้กูต้องเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ ถ้าปรับแดงต้องมาอ้อมมาตรงนี้ นี่ไงฟุก IQ 200เวล6แล้วตัวนี้เวล6แล้วฟุกไก่เวล6เอ้ย นี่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  นี่ไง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  โอ้โห พับพับพับ ขอแบบ นี่ไงนี่ไงนี่ไงคือฟุกมัน IQ 2โอ้โหเมื่อกี้กูก็เกือบละเกือบละอีกนิดเดียวละกูจะไม่รู้เรื่องเฮียละเมื่อกี้ แหม แต่นี้ เชียว เอ้ย เอ้ยอย่ามาไล่กูเพื่อน ให้คนอื่นไปกูขออันนี้แต่ใครมันดีดเหรียญติ้ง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 อย่างนี้ไว้เฮีย ไก่หรือปิกาจูวะ แม่งโคตรเหมือนปิกาจูเลยแต่แค่มีถ้าไม่มีหมวกตรงนี้แล้วก็มีสีแดงตรงนี้ก็ว่ามิกาจูชัดๆมิกาจูตัวเฮียอะไรมีแต่ปิกาจู กูฟันให้เพื่อนฆาตกร J3 เนี่ย ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อย อย่าได้อีกผีอย่าได้ตังค์เว้ย ฆาตกรตอนนี้มันไม่เอาเลยแล้วอะ ปั่นไฟไปเพื่อน เครื่องนี้เราเองเครื่องนี้เราเองเราไหวเพื่อน ปั๊บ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  จะตีก็ตีเราไม่ทำอะไร เฮ้ย กูบอกแล้วปิดเทอม เด็กเราบอกมันเยอะ เด เอาเดพี่เอาเด ตีกูไม่ให้ตีกูก็ตีไม่ให้ตีกูก็ตี เอาเด เอาเดเลยนะ จะตีก็ตีแล้วไม่ทำอะไรว่าทำไมไอ้เหี้ยนี่มันจะตายวะ ไม่ทำอะไรจริงปะนี่ กูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ กูเชื่อเด็กไทยเว้ยเด็กไทยคืออนาคตของชาติเว้ย กูเชื่ออยู่ละเด็กไทยเนี่ย เราต้องเชื่อเด็กไว้ ใช่ไหมเพื่อน เพื่อนคุยกับเราดิ เฮ้ยเดินคุยกับเราดิอย่างมันจะไปมันอะไรวะไม่ทำอะไรเนี่ยกูฆ่ามันก็ได้อะโอ้ กูท้อเลย แม่งฟันไม่โดนไอ้เหี้ย <coughs> บาทหลวงครับ พอดีผมอยากได้ฆาตกรโย่ แล้วมีอะไรต่อไหมครับ The table here are free Day ครับโอ้โห กูอ่านไม่ออกแล้วมันรีบเลยรีบเลยรีบเลยกูอ่านไม่ออกแล้วไปละ ไอ้เหี้ยกูอ่านไม่ออกจริงนะเนี่ยสัตว์ ตัวนี้เหรอ ไม่ทันเรียกคุยเดี๋ยวกูกลับมาคุยเดี๋ยวกูกลับมาคุย โอ้โหตัวเหี้ยนี่อย่างโหดเลยฆาตกรตัวเหี้ยนี่กูไม่ไหวเด้ กูบอกเลยว่ากูแอบได้3 นาทีเองเพื่อนแอบต้องแอบเพื่อน3 นาทีเอง อย่าตายกันก็พอเพื่อนขอร้องละกูไหว้กูไหว้จริงๆแล้วกูขอนี่ดิเพื่อนไม่หยิบกูหยิบเองอันนี้คืออะไร หมวก ทำอะไรได้วะกูว่าไม่รู้ เอาเพื่อนเรา3หน่อ1 2แล้วก็3นี่ ตัวนี้ตัวที่4หรือเปล่า ตัวนี้ตัวอะไร โอเครูปปั้นกูก็นับเป็นตัวเนาะ โอ้ยกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงกูไม่ไปกูไม่ไปกูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบน เพื่อนซุ่มไปนะเพื่อน4 คนเรา โอเคเพื่อนนายพิซซ่าคุยกับเราหน่อยดิ คุยกับเราหน่อยเราเหงาอะ ฮัลโหล เฮ้ย มันขึ้นมาแล้ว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 กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว มึงโดนกันแน่ๆมึงโดนกันแน่ๆเพื่อน โชคดีนะเพื่อนกูไปแล้วกูอยู่ที่เดิมแล้วกูเหลืองกูเหลืองปลอมตัวกับเหลือง2 นาที2 นาทีเว้ย มันมาแล้วมันมาแล้วกูไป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 แล้วเรามาไหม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 โอ้ย รอดแล้ว ไม่มีมานะไม่มีมานะเร็วไม่มีมานะแล้วกูแดกกูแดกกูแดกแดกกูแดกกูแดกแล้วกูก็วิ่งเลย โอ้ยก็กลับมาอยู่ที่เดิมไล่ไปเรื่อย เฮ้ยชิวอ่ะฮะ เออมันหากูมากูมากูมากู มากูมากูมากู จุกไงแล้วกูจุกไง แล้วกูจุกไงแล้วกูจุกไง กูมาหามันทำไม โอ้เจ็บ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 จี๊ดเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดและเจ็บพี่จ๋า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูกิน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 กูเพิ่มเลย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  โอ้ ขอโทษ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  ชุบจังหวะนี้จังหวะนี้ฟุกชุบจังหวะนี้ฟุกชุบโอ้โอ้ โอ้ โอ้ จุกจุกจังหวะนี้ฟุกจุกจังหวะนี้ฟุกจุกจุก แล้วกูว่าจุกขิงขอบคุณมากเพื่อนกูขอบคุณมากเพื่อนกูขึ้นแล้ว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  แหม แต่อะไรที่กูอยู่ตรงนี้กูได้ทั้งวันนะเพื่อน เดี๋ยวตายนะเพื่อนเดี๋ยวเวลาเพิ่ม มากูเพื่อนมาขึ้นมากูขึ้นมากู มึงช่วยกูใช่ไหมเดี๋ยวกูช่วยมึงเองเพื่อน ล่อมาทางกูล่อมาทางกูเพื่อน มากูแทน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 กูวิ่ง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  มาดิครับก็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 มาดิครับ ก็มาดิครับเรียบร้อยแม่ โอเคครับผมก็สำหรับ EP นี้หรือว่า part นี้หรือว่าตอนนี้หรือว่าตอนนู้นตอนนี้ตอนไหนตอน โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นครั้งนี้กูมาเล่นคนเดียวก่อนมาลองเชิงก่อนไงเฮ้ย